วันนี้จะนำทริคดีที่หนึ่งนะครับ กับการม้วนเก็บเชือกนะครับ ให้เก็บง่ายแล้วก็ดึงใช้งานง่ายนะครับ เพื่อนนำปลายเชือกนะครับ ไปที่นิ้วโป้งแบบนี้ครับหนีบไว้ครับ จากนั้นวนไปที่นิ้วก้อยแบบนี้นะครับ เพื่อนวนไปที่นิ้วโป้งนะครับ สลับไปที่นิ้วก้อยวนไปแบบนี้ครับเพื่อนนะครับ พันไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับนะครับ พันไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งทริคหนึ่งทีกับการเก็บเชือกที่เราเหลือนะครับ ให้ง่ายกับการเก็บและที่สำคัญก็สามารถที่จะดึงใช้งานง่ายไม่พันกันด้วยนะครับแบบนี้นะครับพันไปเรื่อยๆเลยนะครับโอเคนะครับ เมื่อใกล้จะหมดได้แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนจับตรงกลางตรงนี้ครับเราถอดได้มาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนพันครับ พันไปแบบนี้ครับ พันไปให้รอบครับโอเคนะครับเมื่อรอบแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นใช้ปลายเชือกสอดครับนะครับ ก็จะทำให้เราเก็บเชือกได้แน่นขึ้นนะครับ เพื่อนแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราจะดึงใช้งานนะครับ ดึงเส้นนี้นะครับ จะทำให้ไม่หลุดนะครับ เพื่อนนะครับนะดึงง่ายนะครับ ไม่พันกันด้วยนะครับ เป็นหนึ่งทริคหนึ่งวิธีกับการอ่าคลายเชือกดึงเชือกให้ง่ายนะครับใครสนใจไอเดียนี้เราไปทำกันดูนะครับ